สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Anubis นะครับ ก็เป็นตัวละครทาง อียิปต์ใช่ไหม Anubis นะครับ ซึ่งจริงๆเป็นตัวละครที่ยอดนิยมมากนะครับ Anubis มีมากมายหลายเกมมากนะครับที่เอาไปใช้นะครับ มาเรามาดูความสามารถของ Anubis กันดีกว่าครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จับ Anubis นะครับลงไปยืนครับ Anubis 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 อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ Anubis นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลข้างในกันก่อนเนาะนะครับ Anubis อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ ก็พลังโจมตีธรรมดานะครับอยู่ที่ 420 นะครับ speed fast แน่ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ส่วน Special Power นะครับ ต้องเปิด Google แปลไหมนี่นะครับอันนี้ Special Power เปิด Google แปลผมก็แปลไม่ถูกอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูความสามารถมันในแผนที่ดีกว่านะครับว่าความสามารถมันคือยังไงนะครับว่า เนี่ยยาวเหลือเกินนะครับไม่มีตัวเลขอะไรด้วยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา ศัตรูค่อยๆเดินมานะครับ Anubis ยืนรออยู่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็โจมตีอย่างใช้ท่าพิเศษเลยครับปึ๊บนี่ครับ โจมตีดิ <laughs> โอ้ยนอ เอาใหม่ก็ได้ โอ้ จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี อีกรอบอีกรอบนะครับ ก็ศัตรูเดินมานะครับศัตรูเดินมาศัตรูมา พลังโจมตีธรรมดา ไม่โจมตีวะโอเคก็เนี่ยครับพอมันใช้ท่าพิเศษปุ๊บ โอ้ ดีเรื่อง ไม่ดีเรื่อง ขอดีๆ Anubis ขอดีๆอ๋อ เอางี้ดีกว่าผมว่าเราเปลี่ยนที่ดีกว่าครับตรงนี้ไม่ได้เรื่องเปลี่ยนที่ดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่านะครับ ไม่ได้เรื่องเลยโอ้ย มาดูกันนะครับ โหมันก็ใช้ skill เลย อ่ะสังเกตดูว่าพลังจะลดอยู่ที่16,000 19,000นะครับ พอตราเครื่องหมายหายไปปุ๊บจะเหลืออยู่แค่ 3,800 นะครับ เนี่ยไม่19,000ละตัวไหนที่มีตราสัญลักษณ์อยู่จะลดเยอะแต่พอตราสัญลักษณ์หายไปปุ๊บจะลดลงพลังโจมตีลดลงไปเยอะเลยนะครับ อ่ะ ทำไมโจมตีฟ้าแต่ว่าอะไรนะ special power ก็ฟ้าเหลือเกินโจมตีธรรมดา ไม่โจมตีธรรมดาก่อนเหรอ 19,000ฮะ19,000ปุ๊บพอตราหายไปปุ๊บจะเหลืออยู่ที่ 3,800นะครับ เนี่ยก็สรุปง่ายๆเลยครับสรุปง่ายๆเลยนะก็คือว่า <laughs> ขัดใจจริง Anubis โจมตีนะฮะ ปึ๊บ สรุปง่ายๆเลยนะครับว่า Anubis นั้นคือถ้าโจมตีเขาก็คือโจมตีเร็วแหละนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ 420 เนาะ แล้วก็ถ้า Special Power คือว่าถ้าขยายขอบเขตแล้วศัตรูตัวไหนเนี่ยมีเครื่องหมายติดอยู่บนหัวปุ๊บ นั่นแหละศัตรูตัวนั้นจะโดนโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับนะสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับถามว่าแรงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าแรงขึ้นเท่าไหร่แต่มันจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารัศมีโจมตี Anubis นั้นถือว่าแคบมากๆนะครับแคบมากเลยว่าโจมตีแค่ส่วนตัวอะไรก็ว่าได้นะครับก็คือเนี่ย2ช่องอ่ะ3ช่องเนี่ย ไม่ใช่3ช่อง1ช่องเนี่ย1ช่องนะครับ1ช่อง2ช่องหินแค่นี้นะครับแล้วก็เพิ่มพลังเทียบเลเวล1 250นั่นเองนะครับ ก็ ทีนี้เดี๋ยวที่เป็นข้อสงสัยคือว่าหลังจาก Anubis ติดตาสัญลักษณ์ใส่ศัตรูแล้วเนี่ยเพื่อนๆเราจะโจมตีแรงขึ้นด้วยไหมอันนี้น่าสนใจนะครับเรามาดูกันนะครับ ผมจะให้เป็น ตัวไหนโจมตีเร็ววะ อันนี้ medium fast ผมเอาเป็น ซูซาโนะมายืนโจมตีแล้วกันดูว่าจะโจมตีเป็นยังไงนะครับมาดูกัน นะซูซาโนะโจมตีที่ 3,000 กว่านะแต่พอติดตาสัญลักษณ์ปุ๊บขึ้นไป 15,000 เลยเห็นไหมครับ พอตาสัญลักษณ์หายปุ๊บก็เลยอยู่แค่ 3,349 ใช่ไหมพอตาสัญลักษณ์ติดหัวปุ๊บก็เพิ่มขึ้นเป็น 15,000 ครับเอาง่ายๆว่าคือสามารถเพิ่มพลังไม่ใช่เพิ่มพลังดิ สามารถโจมตีได้ทุกตัวครับไม่ว่าตัวไหนจะติดตาสัญลักษณ์อยู่นะครับเพื่อนๆเราโจมตีได้หมดเลยนั่นเองนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้ศัตรูนั่นเองครับนี่เห็นไหมเห็นไหม เวฟ นี่ซูซาโนะ เนี่ยติดไม่ตายไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวเราดูนะเราดูนะถ้าเกิดว่าตัวไหนติดปุ๊บเนี่ยซูซาโนะดาบเดียวตายเลย ดาวกระจายดอกเดียวตายนะครับ 1 2 3เนี่ยกว่าจะตายไหมพอติดตัวนี้ปุ๊บซูซาโนะซัดตูมตาย ครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Special Power ของ อุนูจะบอกอูนูบุตไม่ใช่ Anubis นะครับ สรุปกันนะครับ Anubis อยู่ไหนวะ Anubis นะ Anubis นะครับโจมตี 420 speed fast นะครับโจมตีเร็วครับแล้วก็ Special Power คือ ติดตาสัญลักษณ์ให้ศัตรูเสร็จแล้วก็เพื่อนๆรวมทั้งตัวมันเองด้วยจะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่านตรงนี้แปลก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับแปลว่ายังไงนะครับ แล้วก็รัศมีโจมตีถือว่าแคบมากครับรัศมีโจมตีแค่ช่องเดียวของมันเองนะครับเรียกว่าเห็นแก่ตัวมากเลยนะครับใครมาใกล้ๆค่อยตีนะครับ แล้วก็อัพเลเวลที่ เลเวล1เริ่มต้นที่250ก็คือเลเวลกลางๆนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วนะครับสำหรับ Anubis ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ น่าจะมีประโยชน์อยู่แหละเพราะว่ามันทำให้โจมตีแรงขึ้นไงใช่ไหม แบบว่าเอาเพื่อนที่มี damage แรงๆยืนไว้ข้างหลังปุ๊บ Anubis ยืนหน้าสุด มันก็มีโอกาสที่จะทำให้แบบศัตรูตายเร็วขึ้นนะ โอเคโอเคก็ประมาณนี้กันละกันนะครับอ่ะก็ยังไงข้อมูลมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ